สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือสามกับหก ตัวรองก็คือเก้ากับสอง เราจับหกกับเก้าให้นะ ก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกหก หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเก้า อันนี้มันมีเบิ้ลนะคะ เบิ้ลในตัวเด้อ สี่หกสอง เก้าสองหก หกเก้าสาม หรือจะเป็น หกหกเก้า เก้าหกหก ได้นะ เก้าหกหก สองเก้าเก้า มันจะเป็นเบิ้ลนะคะ อ่า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเราสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ ตัวรองคือสองกับห้านะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า อันนี้ก็เบิ้ลในตัวนะคะ หนึ่งสี่สอง สี่หนึ่งห้า หนึ่งห้าสาม สองสี่ศูนย์ แล้วก็ห้าสองสอง สองสี่สี่ อันนี้เบิ้ลในตัวนะคะ สองสี่สี่ แล้วก็สอง สองสองเนอะ จะสี่สองสองก็ได้นะ หนึ่งสี่สอง สี่หนึ่งห้า หนึ่งห้าสาม สองสี่ศูนย์ สองห้า ห้าสองหนึ่ง แล้วก็สองสี่สี่ แล้วก็ตองสอง หรือจะสี่ สี่สี่สอง สองสี่สี่ ก็ได้เด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ ตัวหนังสือเราเนี่ยมันเอ็นขึ้นเขาเป็นคนเมาเลยเนาะ อย่าลืมจับสองแนวทางนี้นะมาคู่กัน แล้วก็ลงไป มันจะมีทั้งหมดห้าแนวทางเนาะ ลาวพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวเฉพาะกิจ ลาว วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี นะคะ จับเลขสี่ตัวนี่นะ ทั้ง ทั้งห้าแนวทางเนาะ อันไหนตรงกันก็จดไว้ อันไหนต่างกันก็เพิ่มแล้วก็ซื้อ ไม่มีหลุดค่ะ เชื่อเราเถอะนะ ไม่ต้องไปรูดหรอกเปลืองเงิน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ อย่าลืมสามัคคีขึ้นมาลาว วี ไอ พี เด้อ จับสองตัวนี้คู่กันก่อน แล้วก็เอาลาวเฉพาะกิจขึ้นมาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมเบิ้ลในตัวนะ เราเขียนเลขเบิ้ลให้แล้วเนาะ ไม่สอง สองสี่สี่ก็สี่สองสองนะเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มันจะมีเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองสี่สี่ ตัวหนึ่งก็คือสองสองสามสามสองสองอ่ะสองสองสาม สองสองสามนะอ่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะมันจะเป็นเบิ้ลแบบนี้นะสองสองสามเนาะ เผื่อไปเข้าลาว วี ไอ พี ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้นะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ